เทิดทูนสถาบัน ความเป็นเลิศทางวิชาการ หัวใจผู้นำ ประชาธิปไตย หากเรามีความเพียรพยายาม ความซื่อสัตย์ และจิตใจที่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น เราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม เรียนคณะกรรมการการประเมินนักเรียน เพื่อขอรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2568 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานศึกษาขนาดเล็ก ดิฉัน เฟิร์น นางสาวจุฑามาศ ทิวาวัน ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ดิฉันสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี ด้วยเกรดเฉลี่ยสะสม 3.89 ค่ะ ดิฉันอาศัยอยู่กับคุณยาย คุณน้า คุณแม่ และลูกพี่ลูกน้องค่ะ เนื่องจากบิดามารดาแยกทางกันตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้ดิฉันเติบโตท่ามกลางความรักและความเอาใจใส่ของครอบครัว สิ่งนี้ทำให้ดิฉันตระหนักได้ถึงการที่ตนเองต้องมีความอดทน ขยันหมั่นเพียร และเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นพลังทำให้ดิฉันพร้อมที่จะพัฒนาตนเองเพื่อช่วยเหลือสังคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดิฉันมีความเป็นผู้นำ คือการที่ดิฉันได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานนักเรียนของโรงเรียน ปีการศึกษา 2567 และการเป็นผู้ตามในด้านต่างๆ เช่น การเป็นตัวแทนจังหวัดสระบุรีในการอบรมสัมมนาสภานักเรียนระดับประเทศ การอบรมสัมมนาสภานักเรียนระดับประเทศ สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้ คือการที่ดิฉันเสนอแนวคิดต่อนายกรัฐมนตรี และการที่แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับสภานักเรียนระดับประเทศคนอื่น ๆ เพื่อนำมาพัฒนาจังหวัดสระบุรีของเราค่ะ ค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าหากเรามีความเพียรพยายาม ความซื่อสัตย์ และจิตใจที่พร้อมจะทำเพื่อผู้อื่น เราก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสง่างาม จากประสบการณ์ที่ดิฉันได้รับ จะเป็นรากฐานของพลเมืองที่ดี และกำลังของประเทศชาติสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ